ทำไมกองทัพภาคที่ 2 และกองทัพภาคที่ 3 ของไทย ถึงต้องระวังอาวุธรุ่นนี้ และอาวุธรุ่นนี้คืออะไรทำไมกองทัพภาค 2 และกองทัพภาค 3 ถึงต้องระวังมาฟังกันนะครับ โดยอาวุธรุ่นนี้มีการใช้งานทั้งกัมพูชาและว้าสเตทนะครับ ซึ่งอาวุธรุ่นนี้ก็คือปืนกลแบบ QJZ89 ใช้ขนาดกระสุน 12.7 มิลลิเมตรเทียบเท่า .50 ที่ไทยเรามีนะครับ และจะเห็นได้เลยว่าประเทศที่ใช้เนี่ยก็คือเป็นรัฐว้านะครับ และกัมพูชาซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งกับของไทยนั่นเอง โดยทัพภาค 2 เนี่ยจะทำหน้าที่ในการปะทะกัมพูชา และทัพภาค 3 เนี่ยจะต้องทำการปะทะกับกลุ่มว้าแดงในอนาคตนะครับ ถ้าหากว้าแดงอยากเปิดนะฮะทัพภาค 3 ก็จะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องรับมือ โดยอย่างแรกนะครับ ปืนกลรุ่นนี้เนี่ยนะครับรองรับการติดกล้องช่วยเล็งด้วย และที่สำคัญมันมีอานุภาพในการทำลายล้างที่สูงมาก โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับ เมื่อยิงกับก้อนอิฐแบบนี้เนี่ยนะครับ จะให้ดูก้อนอิฐนะครับ เมื่อมีการทดลองยิงกับก้อนอิฐเนี่ยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าก้อนอิฐมีการระเบิดที่รุนแรงแบบนี้เลย เรียกได้ว่าถ้าเป็นบังเกอร์เนี่ยกระจุยได้เลยนะครับ และสาเหตุที่ปืนกลรุ่นนี้ยิงได้อย่างแม่นยำเพราะมันสามารถติดตั้งกล้องเล็งเสริมแบบนี้ได้นะครับ และปืนกลหนักรุ่นนี้สามารถติดตั้งบนยานพาหนะที่กัมพูชาซื้อมาใช้ก็คือดงเฟงเม็กชินนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเป็นป้อมปืนอัตโนมัติทำการยิงจากในรถได้แบบนี้ ซึ่งถ้ากัมพูชาใช้ยานเกราะแบบนี้นะครับและระดมโจมตีฝั่งไทยโดยใช้ปืนอัตโนมัติแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นยุทธวิธีที่อันตรายมากนะครับ ซึ่งสามารถทำการยิงแบบป้อมปืนอัตโนมัติแบบนี้ได้เลย และทำการระดมยิงเป็นขบวนรถแบบนี้ และด้วยอานุภาพ 12.7 เนี่ยนะครับเป็นกระสุนขนาดใหญ่มาก ต้องบอกว่าทหารบกไทยต้องระวังปืนรุ่นนี้ไว้นะครับ โดยเฉพาะทัพภาค 2 และทัพภาค 3 เรียกได้ว่าเป็นปืนกลหนักนะครับที่มีขนาดกระสุนที่รุนแรง ยิงได้แม่นยำนะครับ จะเห็นได้เลยว่ากระสุนมีการเกราะกลุ่มค่อนข้างดี มีมาพร้อมกับขาตั้งอีกด้วย และติดตั้งกล้องเล็งเสริมได้นะครับทำให้ยิงได้อย่างแม่นยำและยิงได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง